ช่วยแชร์ conflict อีกสักครั้งหนึ่งว่าตอนนี้ conflict ที่เกิดขึ้นคืออะไร
ใจหนึ่งอยากทำธุรกิจ ส่วนตัวแต่อีกใจก็กลัวว่าเราจะเหนื่อยเกินไป
มันฟังดูเหมือนใจหนึ่งเนี่ยอยากจะให้เราออกมาทำธุรกิจส่วนตัวแต่อีกใจหนึ่งมันแย้งอยู่ใช่ไหมบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะเหนื่อยอย่าเลยอย่าเลยมันดึงเอาไว้อยู่อย่างนี้
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
โอเค งั้นถ้าสมมติตอนนี้เนี่ยอยากให้คุณลองแบมือขึ้นมานะครับสองมือเลยลอยๆไว้ดีมากครับลอยอย่างนี้โอเคเยี่ยมมาก ถ้าสมมุติเราจะคุยกับ part หนึ่งที่มันอาจจะขัดแย้งเราอยู่ซึ่งก็คือ part ที่บอกว่าฟังดูเหมือน part ที่มันคอยดึงเราอยู่คือ
เหนื่อย
เหนื่อยอย่าออกเลย
ค่ะ ค่ะ
นะโอเคถ้าเราจะคุยกับ part นั้น part นั้นอยากจะออกมาบนมือซ้ายหรือมือขวา
มือนี้ค่ะ
มือขวานะโอเคครับงั้นเราจะจินตนาการว่า
ค่ะ
part นั้นในความเป็นตัวเราเนี่ยมันจะออกมาอยู่บนมือนี้ ถ้า part นั้นออกมาอยู่บนมือนี้แล้วคุณปื้มลองมองดูแล้วเราบอกผมว่าเขาออกมาแล้วหรือยัง
ออกมาแล้วค่ะ
ออกมาแล้วหน้าตาเป็นไงครับ
เป็นก้อน ดำ
เป็นก้อนๆดำๆหนักๆมันมีเสียงอะไรไหม
หนักๆไม่มีค่ะ
หน้าตาก็เหมือนใครบางคนที่รู้จักไหม
หน้าตาไม่เหมือนค่ะแต่มันเหมือนกับ
ไม่เหมือน
เหมือนตัวการ์ตูนที่มันแบบ ดำๆเหมือนควันดำๆอย่างเงี้ยค่ะอืม
โอเคตั้งชื่อให้เขาว่าอะไรดี
ตั้งชื่อว่าหนัก
ชื่อว่าหนักนะโอเค ดีมากเลยงั้นจากนี้ไปเราจะคุยกับ part นี้เมื่อไหร่ก็ตามที่คุยเราจะเรียกเขาว่าหนักนะครับ
ค่ะ
ทีนี้เรามาดูอีก part หนึ่งที่อาจจะเป็นตัวที่ขัดแย้งกับ part นี้อยู่ซึ่งจะออกมาอยู่บนมือนี้
ค่ะ
นะซึ่ง part นี้เนี่ยคือ part ที่อยากให้เราออกมาทำธุรกิจส่วนตัว
ค่ะ
ถ้า part นี้ออกมาแล้วอยู่บนมือนี้แล้วถ้าออกมาเมื่อไหร่บอกผมด้วยว่าออกมาอย่าง
ออกมาแล้วค่ะ
ออกมาแล้วหน้าตาเป็นไงครับ
เป็นกล่องของขวัญสีแดง
กล่องของขวัญสีแดง แล้วมันมีเสียงอะไรไหม
ไม่มีเสียง
ไม่มีไม่เป็นไรความรู้สึกหรือสัมผัสหรือน้ำหนักเป็นยังไง
ดูไม่ได้หนักแต่ดูแบบ คือเห็นแล้วเรายิ้มได้อะค่ะ
ครับ ถ้าตั้งชื่อให้เขา part นี้ตั้งชื่อว่าอะไรดี
ของขวัญ
ของขวัญเยี่ยมมากเลยมันจากนี้ไปเวลาเราคุยกับ part นี้เราจะเรียกเขาว่าของขวัญเนาะ
ค่ะ
ครับงั้นจากนี้ไปครับผมอยากจะให้คุณปุ้ยรู้ว่าไม่ว่า part ไหนจะเรียกร้องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขามีความต้องการ
ค่ะ
ที่เป็นความต้องการที่ดีเป็นความตั้งใจด้านบวกเสมอเลย เราจะรู้ว่าเขาต้องการอะไรนะครับงั้นคำตอบที่ออกมาเนี่ยคำตอบแบบไหนก็ได้
ค่ะ
มันโอเคทั้งหมดเลยไม่ต้องรีบตอบค่อยๆดูค่อยๆดูเราจะคุยกับ
ค่ะ
part นี้ก่อนที่เรียกว่าหนัก <laughs> งั้นเขาเรียกร้องให้เราทำอะไร
ให้ทำเยอะๆอืม
ทั้งที่มันก็กลัวว่าจะหนัก
ใช่แต่มันแบบเหมือนกับ ใช่มันเหมือนแบบ ต้องเยอะแน่ๆเลยอ่ะ อืม
คือมันเองมันก็จินตนาการไปแล้วว่าต้องทำเยอะ เพราะตัวมันเองก็เรียกร้องให้ทำเยอะด้วยเหมือนกัน
ใช่ แต่เราจะรู้สึกยังไงอะคะ
การที่มันเรียกร้องให้ทำเยอะๆทำหนักๆเนี่ย เพราะมันคิดว่าจะช่วยเราได้อะไร
ก็ช่วยให้เราสำเร็จ
ทำเยอะแล้วมันช่วยเราได้ความสำเร็จ
ช่วยให้เราเหมือนมีประสบการณ์
ครับ แล้วพอเราสำเร็จ มีประสบการณ์ มันช่วยให้เขาได้อะไร
ช่วยให้เรา เหมือนเราก็ได้ในสิ่งที่เราตั้งใจไว้
ครับ แล้วพอได้ในสิ่งเราตั้งใจแล้วเนี่ย มันช่วยให้เราได้อะไร สิ่งที่หนักเขากำลังเรียกร้องอยู่เนี่ยเขาคิดว่ามันช่วยเราได้อะไร
ช่วยเราเป็นอิสระ
พอได้สิ่งที่ตั้งใจแล้วทำให้เราได้เป็นอิสระ แต่เมื่อเราได้อิสระแล้วเนี่ยครับ มันช่วยให้เราได้อะไร
เราก็จะมีชีวิตในแบบที่เราอยากเป็น
แล้วพอเรามี ชีวิตในแบบที่เราอยากจะเป็น มันช่วยเราได้อะไร
มันปลดปล่อยตัวเรา
มันปลดปล่อยตัวเรา แล้วมันปลดปล่อยตัวเราได้แล้วเนี่ยมันช่วยเราได้อะไร
เราก็ไม่ต้องกังวลอะไรแล้ว
ฟังดูเหมือนเรามีอิสระมากมันปลดปล่อยตัวเรา มันปลดปล่อยเราจากความกังวล รู้สึกเราไม่ต้องกังวล พอคุณปุ้ยได้ทุกอย่างหมดนี้แล้วล่ะ ได้ทั้งความอิสระ ได้ปลดปล่อยตัวเอง ไม่ต้องกังวล ทั้งหมดเนี่ย มันช่วยให้เราได้อะไร
เราก็ได้ไปอยู่ใน ที่ที่เราอยากไปอยู่อะค่ะ
ครับ ได้ไปอยู่ที่เราอยากไปอยู่ และเมื่อเราได้อยู่ตรงนั้นแล้ว มันช่วยให้คุณปุ้ยได้อะไรครับ
เราก็ได้ความเต็มอิ่มกับสิ่งที่เราหามาทั้งชีวิตเราอะ
ได้เต็มอิ่ม กับสิ่งที่เราหามาทั้งชีวิต ครับ พอเราได้เต็มอิ่มกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เราหามาในชีวิต มันให้อะไรกับเรา
เหมือนเราได้ความสงบอะค่ะ
ท้ายสุดแล้วเราก็จะสงบได้สักทีหนึ่ง
ใช่
มัน ไม่ต้องอะไรต่อไปมันมีเสรีภาพมันมีอิสระ ได้ทำสิ่งที่อยากทำได้อยู่ในที่ที่อยากจะอยู่ ได้ปลดปล่อยตัวเอง ได้พบกับความสงบ แล้วท้ายสุด เมื่อได้ความสงบแล้วเนี่ย มันช่วยให้เราได้อะไร
เราก็ทิ้งทุกอย่างไว้ได้ที่นี่หมดเลย
ทิ้งทุกอย่างได้การที่เราทิ้งทุกอย่างได้ มันสำคัญกับเราเพราะว่าอะไร
เราแค่มาเที่ยว เดี๋ยวเราก็ไปแล้ว
เราแค่มาเที่ยว จะไปแบกอะไรกันนักหนา ทิ้งทุกอย่างได้ในที่สุดสงบได้ เราแค่มาเที่ยวเอง และทั้งหมดนี้แล้วเนี่ยถ้ามันมี hidden bonus อีกสักอันหนึ่ง ที่เมื่อเราทิ้งทุกอย่างได้เพราะเราแค่มาเที่ยวเมื่อเราคิดแบบนี้ได้เมื่อเราสัมผัสกับความรู้สึกแบบนี้ได้ มันช่วยให้เราได้อะไร
เราได้ปล่อยวางกับทุกอย่าง
ปล่อยวางทุกอย่างได้ ยังมีอะไรไหมที่มากไปกว่านี้ หลังจากที่เราปล่อยวางทุกอย่างได้เราสงบได้เราทิ้งทุกอย่างได้ แล้วเรารับรู้ได้ว่าเราแค่มาเที่ยวเฉยๆยังมี higher purpose อะไรอีกไหม ที่มันจะได้
เราไม่มีอะไรติดค้าง
เราไม่ได้ติดค้าง เราไม่ติดค้างอะไรใคร พอไม่ติดค้างแล้ว ท้ายสุด มันช่วยให้เราได้อะไร
เรารู้สึกเหมือนเรามีอิสระค่ะ
อิสระสักทีหนึ่งโอเค เยี่ยมมากครับ มันนี่คือทั้งหมดที่หนักเนี่ยมันอยากได้เนาะ
ค่ะ
จากกระบวนการทั้งหมดนี้ ลองหายใจลึกสักรอบหนึ่งครับ มันจะได้เบาขึ้นหน่อยนึง โอเคครับงั้นเดี๋ยวจะให้หนักเนี่ยพักลอยอยู่อย่างนี้นะธรรมดาของเขาเนาะเราจะมาคุยกับของขวัญ
ค่ะ ค่ะ
นะครับของขวัญเนี่ยเขาอยากให้คุณปุ้ยออกมาทำธุรกิจของตัวเอง ใช่ไหมโอเค ถ้าทำธุรกิจของตัวเองแล้วเนี่ยของขวัญคิดว่ามันช่วยให้เขาได้อะไร
เหมือนเราได้ ไปทำธุรกิจแล้วธุรกิจเนี่ยมันช่วยให้คนน่ะ ค้นพบตัวเอง
ครับ เมื่อเรามีธุรกิจที่ทำให้คนได้ค้นพบตัวเองได้แล้วเนี่ยมันช่วยคุณปุ้ยได้อะไร
เรารู้สึกว่ามันมีคุณค่าที่เราแบบ ได้สนับสนุนให้คนอื่นเขาแบบได้เติบโต
แล้วเมื่อรู้สึกว่าเรามีคุณค่าแล้วมันช่วยให้คุณปุ้ยได้อะไร
เหมือนเราได้ทำความดี และความดีนั้นมันก็ทำให้เราเหมือนกับ เป็นความดีที่เราทำเพื่อคนอื่นไม่ได้ทำเพื่อตัวเราเองค่ะ
ครับ เมื่อเราทำความดีเพื่อคนอื่นได้แล้วเนี่ย มันช่วยให้คุณปุ้ยได้อะไร
ได้ความภูมิใจ แล้วก็ ชื่นชมในตนเอง
ครับ เมื่อเราได้ความภูมิใจแล้วเราก็ชื่นชมในตัวเองได้ เราได้สิ่งนี้มาแล้ว มันช่วยเราได้อะไร
ช่วยให้เราเหมือน ยอมรับ ในสิ่งที่เราทำได้
ครับ
แล้วก็ไม่แบบดิ้นรน ที่อยากจะเป็นอะไรอีก
มันทำให้เราสามารถยอมรับในสิ่งที่เราทำและทำให้เราหยุดไม่ต้องดิ้นรนอีกต่อไป เพราะเราเจอแล้วว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่เราภูมิใจและมีคุณค่าเรายอมรับมันได้
ค่ะ
เมื่อเราหยุดดิ้นรน มันช่วยเราได้อะไร
ได้ความสงบ
เมื่อคุณปุ้ยได้ความสงบแล้ว มันช่วยคุณปุ้ยได้อะไร
มีอิสระ
แล้วเมื่อเรามีอิสระแล้ว มันช่วยให้คุณปุ้ยได้อะไร
ก็พอ กับสิ่งที่ตัวเองเป็นแล้ว
มีอิสระละพอละกับสิ่งที่เราเป็น แล้วพอเราพอได้กับสิ่งที่เราเป็น มันช่วยให้เราได้อะไร
เราก็ไม่ต้องไปทำไม่ต้องไปดิ้นรนอะไรอีกแล้ว
ไม่ต้องดิ้นรน พอแล้วไม่ต้องดิ้นรนแล้ว พอเราพอแล้วไม่ต้องดิ้นรนแล้ว ถึงจุดนั้นแล้วมันช่วยให้เราได้อะไร
ได้เป็น เหมือนเป็นตัวเราที่มันเป็นเรา เดิมๆจริงๆอะ
เป็นตัวเราที่เป็นเดิมๆจริงๆ พอเราได้เป็นตัวเราที่เป็นเดิมๆจริงๆแล้วถึงจุดนั้นแล้ว เมื่อได้สิ่งนั้นแล้ว มันช่วยให้เราได้อะไร
เหมือนได้ความสบายใจ ไม่ต้องแบบ ไม่ต้องทำอะไรอีกแล้ว
พอเราสบายใจ ไม่ต้องทำอะไรอีกแล้ว ถึงจุดนั้นแล้วไม่ต้องทำอะไรมันสบายใจแล้ว มันช่วยคุณปุ้ยได้อะไร
มีอิสรภาพ
อิสรภาพ ใช่ เราท้ายสุดเมื่อเรามีอิสรภาพแล้วเราจะได้อะไร
เราก็ปลดปล่อยตัวเรา
ปลดปล่อย สังเกตไหมว่า ทั้งหนักและของขวัญเนี่ย ตอนนี้มันมีหลายตัวมากเลยที่มันมีเป้าหมายเดียวกัน
ใช่
อิสรภาพปลดปล่อยความสงบความสบายใจความที่เป็นตัวของตัวเอง คุณปุ้ยสังเกตว่ามือมันเข้ามาใกล้กันมากกว่าเดิม
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดณวันนี้ครับเขารู้แล้วว่าเขาไม่ต้องทะเลาะกันอีกต่อไป เขารู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยต่างฝ่ายต่างก็ต้องการสิ่งเดียวกันให้กับคุณปุ้ย คือความได้เป็นอิสระการได้ปลดปล่อยตัวเองการได้กลับไปสู่เวอร์ชั่นที่เป็นตัวเราของแท้จริง เขาพร้อมไหมครับที่จะคุยกันและไม่ต้องทะเลาะกันอีกต่อไป
พร้อมค่ะ
งั้นเราลองให้ออกมาใกล้กันหน่อย ถ้าว่าหนักจะบอกอะไรบางอย่างกับของขวัญวันนี้เพื่อให้เขาสามารถรวมเป็นหนึ่งเดียวกันได้หนักอยากบอกอะไรกับของขวัญบ้าง
ฉันเป็นเธอ
แล้วของขวัญอยากบอกอะไรกับหนักบ้าง
เธอก็เป็นฉัน
ฉันเป็นเธอเธอก็เป็นฉัน มีอะไรอีกไหมที่ทำให้เขา คลายความกังวลใจ แล้วเขาสามารถอยู่ร่วมกันได้เป็นหนึ่งเดียว
ของขวัญบอกหนักว่า ไม่ต้องกังวลอะไรไปหรอก ว่าเธอก็มีฉัน นี่ค่ะ
และถ้าเขารวมกันเป็นหนึ่งเดียวแล้วไม่มีหนักไม่มีของขวัญ เราเห็นเขาสองคนรวมเป็นหนึ่งเดียว ถ้าคุณปุ้ยเห็นเขาลองรวมเป็นหนึ่งเดียวได้แล้วบอกผมว่าหน้าตาเป็นยังไง
หน้าตาเขาเป็นเหมือนเป็นแสงสีเขียวๆอะค่ะ เหมือนมันขยายขยายขยายออกไปเยอะๆอะค่ะ
ถ้าเราตั้งชื่อให้เขาจะตั้งชื่อว่าอะไรดี
มันเป็นแบบ เหมือนเป็นความเบิกบาน แบบเปล่งประกายเงี้ยค่ะเบิกบาน
เบิกบาน หลังจากนี้ไป เราจะมีแต่เบิกบานในใจของเรา เราจะมีแต่เบิกบานอยู่ในตัวของเรา ลองหลับตาลงแล้วรับรู้ถึงแสงสีเขียวในตัวของเรา ที่มันฟุ้งกระจายในตัวคุณปุ้ย ที่จากนี้ไปเราเรียกเขาว่าเบิกบาน เรารู้ทั้งหมดนี้เขาทำให้เราเนี่ยเพราะเขาอยากให้เราสัมผัสกับอิสระและก็เสรีภาพ อยากให้เราเจอกับความสงบ ความสบายใจ ที่ไม่ต้องแบกอะไรอีกต่อไป ได้เป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง สัมผัสกับเสรีภาพในใจตั้งแต่วินาทีนี้ สัมผัสกับอิสระที่เกิดขึ้นและความสงบที่เกิดขึ้นเพราะเรามีเบิกบานในใจเรา ตั้งแต่วินาทีนี้ แล้วมองไปที่อนาคตข้างหน้า เมื่อเห็นเบิกบานในตัวของเรา เห็นชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไป รับรู้ถึงสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปในชีวิตของเรา รับรู้ถึงการเลือกการตัดสินใจ การดำเนินชีวิตที่เป็นหนึ่งเดียวของเรา ปราศจากซึ่งความขัดแย้ง เมื่อเราใช้เบิกบานนำชีวิตนับจากนี้ไป เมื่อคุณปุ้ยเห็นชัดแล้วจึงค่อยนำความรู้สึกกลับมา อยู่กับความอิ่มเอมอยู่กับความชัดเจน อยู่กับความสงบที่เกิดขึ้น แล้วเมื่อคุณปุ้ยลืมตาขึ้นจะรู้ว่า เราลืมตาขึ้นเพราะเรารู้ว่าเราพร้อมแล้ว ที่ใช้เบิกบานในการนำชีวิตนับจากนี้ไป ขอบคุณมากครับ
ค่ะโค้ช
รู้สึกเป็นไงบ้าง
รู้สึกเหมือน มันก็มีฐานหัวบ้าง แต่พอตอนที่มันหลอมอ่ะ มันมีพลังงานบางอย่างที่มันหลอมเรา
มีอะไรอยากแชร์เพื่อนๆไหมครับประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับเราในช่วงเมื่อสักครู่นี้
มันเหมือนมีคำมันจะมีคำถามอ่ะมันเลยทำให้เราแบบ ไม่เขาเรียกอะไรตอนทำมันเหมือนเราก็จะแบบจะตอบว่าอะไรดีวะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่พอทำพอเราอยู่กับมันน่ะมันจะมาเองอ่ะ
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าแบบ แล้วตอบอะไรไปก็ได้อ่ะ ถ้าเราไปคิดมันจะยิ่งแบบ มันจะยิ่งคิดอ่ะ
อืม
แต่พอมันไม่คิดอ่ะมันก็จะเป็นความรู้สึกที่มันออกมาอะไรเงี้ย แล้วก็ พอมันเห็นอ่ะ มันเห็นจริงๆอ่ะมันจะรู้สึกจริงๆว่ามันมีอะไรอยู่ที่เราแบบ
อืม แล้วสังเกตอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปในตัวเขาไหม ถ้าเราสังเกตจาก physiology น้ำเสียงสีหน้าอารมณ์คิดว่าเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงป่ะครับ
จังหวะช้าลง
จังหวะเขาช้าลง เห็นอะไรอีกไหม
ดูเขาสบายสบาย
ดูเขาสบาย <laughs> สังเกตเห็นไหมเห็นความ soft ที่เกิดขึ้นไหมครับ เหมือนเบา
หน้าเขายิ้มหน้าเขามีความ
แย่
<laughs> แม้กระทั่งแบร่ก็แบร่แบบเปลี่ยนไปนะ
สวย
ยิ่งขึ้น
อันนั้นชัวร์อันนั้นชัวร์
สวยยิ่งขึ้น ครับเพราะฉะนั้นพอมันเกิด neurology shift มันคือ energy ที่ shift ที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง เราไม่ต้องไปถามเขาเลยว่าตกลงแล้วจะลาออกไหมหรือจะออกมาทำธุรกิจส่วนตัวไหมหรือว่ายังกลัวหนักอยู่หรือยังกลัวความลำบากไหมไม่ต้องสนใจหน้าที่เราคือช่วยเขา integrate ที่เหลือ choice เดี๋ยวเขาออกมาเอง หน้าที่เราคือให้เขาได้เข้าใจความต้องการที่เกิดขึ้นจากทั้งสอง part แค่นี้ แล้วมันตัดสินด้วยว่าถูกหรือผิดหน้าที่เราแค่ชวนคำถามที่ผมใช้แค่มันช่วยเราได้อะไร แล้วเรา pause ให้เขาได้ค่อยคิดไม่ต้องรีบแค่นี้เองครับ เนาะ จะเห็นว่า part ข้างฝั่งหนักเนี่ยขึ้นไปสักพักหนึ่งเราก็จะเห็นซีรีส์ของความต้องการ พอฝั่งของขวัญเนี่ยเราเห็นหลายตัวละผมเห็นเริ่มทับซ้อนหลายตัวผมก็ยังคงไล่ต่อเพื่อให้เริ่มเกิด convincer ว่ามันมีความต้องการหลายตัวมากอะที่มันต้องการแบบเดียวกัน แล้วท้ายสุดเราจะรู้ว่าทะเลาะกันทำไมล่ะนี่คือสิ่งที่เราอยากได้มันขึ้นไปสู่ที่ higher purpose ของคุณปุ้ยได้ครับ มันก็จะเบาขึ้น แล้วนี่สิ่งที่คุณปุ้ยได้คือการเข้าใจตัวเองว่า เราต้องการอะไรในชีวิตของเรา เราเห็นว่าเราต้องการอะไรจากการชั่งอัพของทั้งสองฝั่ง อันนั้นต่างหากที่สำคัญ นั้นผมไม่ได้ใช้เครื่องมือนี้เพื่อให้เขาเกิดการตัดสินใจ ผมใช้เครื่องมือนี้เพื่อให้เขาได้เกิดความเข้าใจ คีย์หลักเครื่องมือนี้คือเกิดความเข้าใจว่าเฮ้ย what matter for me สิ่งสำคัญสำหรับเราคืออะไรแล้วเราเข้าใจแล้วเรามี choice ของเราเอง